สวัสดีครับ วันนี้เป็นการรีวิวนาฬิกา CASIO นะครับ รุ่นใหม่จากร้าน Siam naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น 3 นะครับ รุ่นที่นำมารีวิววันนี้นี่เป็น CASIO รุ่น AE-1200WH นะครับผม รุ่นนี้นี่ถ้าสังเกตดูหน้าตามันดีๆเนี่ย ทรงมันเนี่ยสไตล์ออกเป็นแบบย้อนยุคนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครเคยจะเรียกว่าใครเคยดีกว่านะครับ ถ้าใครอายุเกินสัก 35 ขึ้นไปเนี่ย ผมว่าต้องเคยคุ้นตากับนาฬิกาหน้าตาแบบนี้ครับ คือเมื่อสัก 30 กว่าปีก่อนมันจะมีนาฬิกายี่ห้อ Citizen อยู่รุ่นหนึ่งนะฮะ ทรงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ สี่เหลี่ยมทรงแบบนี้ แล้วก็จะมีกลมๆอยู่ตรงนี้คล้ายๆกันเลยฮะ แล้วก็จะมีลำโพงอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าทรงของเรือนนี้เนี่ยได้อิทธิพลมาจากนาฬิกาเรือนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นครั้งแรกที่ผมเห็นในแคตตาล็อกของบริษัทที่ส่งมาให้เนี่ย ผมนึกถึงนาฬิกาเรือนนั้นเลยฮะ ดูมันย้อนยุคดีฮะ ผมว่าถ้าใครชอบสไตล์ย้อนยุคนิดๆเนี่ย ตัวนี้ไม่ผิดหวังครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันดีกว่าว่ามันใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ นิดหนึ่งนะครับ จะได้เห็นง่ายๆนิดหนึ่งครับ อันดับแรกเลยเนี่ยครับ รุ่นนี้นี่ที่ด้านบนนี้เขียน World Time แสดงว่ามันดูเวลาต่างประเทศได้นะครับ ได้หลายประเทศด้วยนะฮะมีแผนที่โลกนะครับด้านนี้ ตรงบริเวณกลมๆเนี่ยขออนุญาตนิดนึงนะครับ กลมๆเนี่ย ตรงนี้บอกเป็นเวลาเข็มนะครับเป็นดิจิตอลซึ่งถ้าเวลาตรงนี้มันเป็นเวลาอะไรเนี่ย ตรงนี้เวลามันจะเปลี่ยนตามนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่มันกระโดดอยู่เพราะยังไม่เข้าหน้าแรกเดี๋ยวนะครับ World Time โอเค ไฟนะ อันนี้เรายังไม่ได้เซตเวลานะครับผม อันนี้ก็เป็นเวลานะครับผม นี่คือเข็มดิจิตอล เดี๋ยวดูรูปทรงก่อนนะครับ ข้างล่างนี่เขียน 10 ปีแบตเตอรี่ คือผมมองตรงไม่เคยลองว่ามัน 10 ปีจริงหรือเปล่า แต่เชื่ออย่างหนึ่งว่ามันนานแน่ครับ อาจจะไม่ถึง 10 ปีแต่ผมว่าน่าจะมีสัก 5 ปีเป็นอย่างน้อยนะ เอาสักครึ่งหนึ่งก็แล้วกัน ดูรูปร่างก่อน Illuminator เรืองแสงก็คือไฟนะฮะ ดูสายมันก่อน ครับ เรือนใหญ่ไหมถ้าเกิดถามผม เรือนนี้ไม่ใหญ่ครับไซส์กลางไซส์คนทั่วไปเนี่ยแหละครับแบบชาวบ้านใช้ว่างั้นดีกว่านะเดี๋ยวลองดูที่มือมันใหญ่ขนาดไหน ถ้าเป็นมือผมนี่ก็ผมเป็นคนข้อมือเล็กอะ ก็ใส่ได้นะพอดีอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เดี๋ยวนิดนึง ผมเป็นคนข้อมือเล็กนะฮะต้องบอกนิดนึงก่อน นะฮะก็ยังใส่ได้อยู่ การใช้งานเนี่ยมีฟังก์ชันหลายอันนะครับ ปุ่มแรกเนี่ยปุ่มตั้งเวลาปุ่มนี้ฮะปุ่ม adjust ปุ่มนี้ฮะเรากดปุ่มแช่ไว้1ปุ๊บพอมันกระพริบปุ๊บเนี่ย เราก็เลือกเลยว่าตอนนี้เราอยู่เมืองไทยเราตั้งเมืองไทยก่อนแล้วก็เลือกชื่อเมือง นะฮะผลหา BKK เปลี่ยนไปเรื่อยๆก่อน เปจิงฮ่องกง กรุงเทพนะครับเนี่ยฮะกรุงเทพแล้ว เรากดปุ่มนี้ต่อ DST ตั้งเป็น off นะฮะ ฮะ แล้วก็มาดูตรงอื่นต่อตั้งเป็น off เสร็จแล้วก็ นะฮะ ฮะ อ๋อตรงหน้านี้ขอโทษที <laughs> ผิดหน้าฮะต้องกดตัวนี้แช่ก่อนเอาใหม่ นะฮะสอนผิดไปเลยกดปุ่มนี้แช่ไว้ก่อนฮะหน้าหลักหน้านี้กดแช่ไว้ ปุ่ม adjust ปุ่มนี้ฮะกดแช่ไว้ก่อน ครับพอกระพริบปุ๊บเราเลือกเลยฮะว่าจะเอาอะไร เลือก DST เป็น off นะฮะโตเกียวนี่ไม่ใช่ฮะเราต้องเลือกเป็นกรุงเทพก่อน ถอยหลังมาเป็นกรุงเทพ BKK ฮะBKK แล้วนะครับ แล้วก็มาเลือกเวลาตอนนี้ 10:45 เราก็เลือก10กดปุ่มนี้ เพื่อเปลี่ยนเป็นเวลา 45 กดปุ่มนี้แช่ไว้ขวาล่าง สังเกตไหมฮะเข็มดิจิตอลเปลี่ยนตามไปด้วย ครับ เลือกเป็น24 น.ดีกว่าอันนี้12 น. 24 น. ปี 2013 นะครับ เดือน มกราครับ วันที่ 14ครับผม เลข1กับเลข3เนี่ยคือระยะเวลาของไฟที่สว่างนะครับถ้าเลือก1จะสว่างประมาณ2วิถ้า3ประมาณ4วินะครับ เสร็จแล้วก็ออกปุ๊บ เรียบร้อยเวลาก็ตรงแล้วทั้งเวลาดิจิตอล ทั้งเวลาเข็มนะครับผม ครับผม มาดูไฟกันว่าสว่างขนาดไหนนะครับ ปุ่มไฟเนี่ยปุ่มขวาบน ครับ โอ้ชัดเลยฮะเห็นเลยไหมฮะเห็นเลยนะฮะ ว่าจะโฟกัสจ้าหนึ่ง ครับเห็นแล้วนะฮะโฟกัสได้แล้ว เห็นเลยละครับกลางคืนไม่ต้องห่วง ครับผมขอจะเปิดไฟนะครับ เนี่ยฮะรูปทรงประมาณนี้นะฮะสี่เหลี่ยม ใช้งานง่ายราคาเบาๆครับ เนี่ยครับ วันนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ คู่มือนะครับก็เป็นเล่มหนาเหมือนกันแต่ดูจากที่ผมอธิบายน่าจะไม่ต้องอ่านเยอะในคู่มือ ใบประกัน นะครับ แล้วก็มาพร้อมกล่องของเขาด้วย นะครับนี่กล่องเขา ครับ ยังไงตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่สนใจยังไงก็ ลองแวะเข้ามาดูได้ครับหรือโทรมาปรึกษาที่ร้านได้นะครับที่ร้าน Siam naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น 3 นะครับ ติดต่อคุณพรชัยได้เลยนะครับตามเบอร์ที่อยู่บนหน้าจอ YouTube เนี่ยนะครับผม สังเกตไหมครับว่ามันเหมือนหุ่นยนต์ ครับผมวันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอ๋อลืมแนะนำไปมีฟังก์ชันอื่นด้วยนะโหมดสอนตั้งเวลาอย่างเดียว อันนี้ ดูเวลาต่างประเทศให้ UTC เนี่ยฮะลิสบอนลอนดอน ปารีสตรงเป็นภาษาอังกฤษมันเปลี่ยนนะฮะ เวลาก็จะเปลี่ยนตามไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะพอชื่อเมืองเปลี่ยนไปสักพักหนึ่งเวลาจะเปลี่ยนด้วย แต่เวลาตรงนี้จะเป็นเวลาเมืองไทยอยู่นะฮะ ปลุกได้ตั้งปลุกได้นะฮะปลุกได้ทั้งหมด 5 ครั้งใน 1 วันนะครับ จับเวลาถอยหลังได้ จับเวลาเดินหน้าได้เนี่ยครับ รีเซ็ต แล้วกลับมาหน้าหลักโอ้ใช้งานง่ายสวยดีครับน้ำหนักไม่หนักมากเบาๆครับ แนะนำไว้เป็นเจ้าของนะครับสำหรับปีนี้นะครับต้นปี วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสงสัยข้อมูลไงโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ